ทุกคนครับ พอดีว่าผมเนี่ย ตอนนี้เบื่อมากเลยอยู่แต่ในบ้านไปทำอะไรไม่ได้ ผมเลยปิ๊งไอเดียขึ้นมา ผมเลยไปตีกอล์ฟพอผมไปตีกอล์ฟเสร็จเดี๋ยวกูก็ติดโควิดทุย <laughs> เอออ่าเรื่องทั้งหมดเมื่อกี้เป็นแค่เรื่องแต่งนะครับ เนี่ยช่วงนี้โควิดมันเยอะเว้ย เราไม่สามารถไปตีกอล์ฟข้างนอกได้เลย เออ เราไม่มีกิจกรรม activity ไปทำอะไรด้านนอกเลย แต่ว่าเกมนี้ตอบโจทย์ผมครับ เกม Super Golf เป็นเกมตีกอล์ฟอยู่ใน Roblox นะครับ เกมนี้จะให้อารมณ์คล้ายๆกับ Golf with Your Friend เนี่ยเนาะจะเกมใน Steam นะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าเกมนี้มันสนุกแค่ไหน และจะแก้ความกระหิวกระหาย เออ อะไรวะ แก้ความอยากจะไปตีกอล์ฟของผมได้หรือเปล่าครับ อืม ตอนนี้เราก็เข้ามาในหน้าเกมแล้ว นี่มันคืออะไรกันเนี่ย นี่มันคืออะไร นี่มันคืออะไร <laughs> ชอบชอบชอบโอเค ตอนนี้มันพอเขาเข้ามาหน้านี้เนี่ย มันก็จะมีเขาให้กดฟันเฟือง อ๋อ มันเป็นเหมือนควบคุมใช่ไหมโอเค ต่อไปมี skin ครับ ตอนนี้ผมใช้ skin ก๊อปสีขาวอยู่ เปลี่ยนเป็นสีฟ้าได้ไหม ใช้สีฟ้า เฮ้ย มันเปลี่ยน skin ยังไงวะ ช่างมันแล้วกัน เอาเป็นว่าเรากด play เลยแล้วกัน เออ เล่นยังไงเอ่ยฮึบ อ๋อดูเหมือนเราต้องไปตามทางใช่ไหม เวลาอีกสิบแปดวิทุกคน ไปยะโอ้โอ้โอ้โอเค คำนวณองศาตั้งแต่ตรงนู้น ไปถึงแน่ ไปเลย ปิ้วปะ เออโอเค โอ้ยเริ่มมาเราต้องไปฝั่งไหน เดี๋ยวผมขอกะระยะแป๊บนึง เอ่อ รูมันจะอยู่ตรงนู้นทุกคน ถ้างั้นเราต้องไปตรงนี้ เราต้องเอียงประมาณ หกสิบ องศาบอกเลยใช้หลักคณิตศาสตร์ผมเรียนมา เออ คณิตศาสตร์แบบหลักฟิสิกส์มาแล้ว หกสิบสาม ไปโป้ง เข้าแน่ เข้าแน่ เข้า เข้า เข้าดิ โอ้โหนี่เดียว <laughs> โอเค อันนี้ตรงๆน่าจะง่ายๆ โอเค อันนี้ตรงๆน่าจะง่ายๆ What the heck เข้า เออ โอ้กว่าจะเข้าฮัลโหลเห็นไหม ที่จริงอ่ะ เมื่อกี้ผมอ่อนให้เว้ย ถ้าผมใช้หลักฟิสิกส์ที่ผมเรียนมาก็เข้าไปตั้งนานแล้ว เออ ผมอ่อนให้นิดเดียวเอง ผมอ่อนให้เมื่อกี้ เออ ทุกคนพูดตามตรง ผมอ่อนให้ โอเค ตอนนี้เราก็สามารถรอดูไอ้พวกกระจอกได้นะครับ แต่จริงๆเขาคงไม่กระจอกหรอกแต่คนเล่นกันยากพอสมควร เฮ้ยพวกแกไม่ได้เรียนหลักฟิสิกส์มาสินะ <laughs> เฮ้ยไปย้อยเย้ยเขาอีก โคดูเหมือนคนนี้เขาเข้าไม่ทันเวลา เข้าไม่ทันอยู่คนเดียวเลยแม่นั่น โอเค คือกติกาของกอล์ฟเนี่ยเขาก็จะนับไปเรื่อยๆนะว่าเราใช้กี่ครั้งในการยิงกอล์ฟลงเนาะ อืม อุ๊ มันอยู่ตรงนู้นทุกคน ใช่ มันอยู่ตรงนู้น นู่นนู่นนู่นป้ายสีแดงๆเห็นไหม ผมคิดว่าถ้างั้นเราต้องใช้หลักฟิสิกส์ขั้นสุดยอดเว้ย วิธีของผมก็คือใช้ตรงนี้ เจ็ดสิบห้า ปุ๊บ ก็ไปบอกคนอื่นว่าไม่ได้เรียนฟิสิกส์มากูยังทำไม่ได้เลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ฮัลโหล ได้ได้ได้ จุดนี้แหละไปเลยฮู้ โอ้ย เป็นไงเป็นไง หลักฟิสิกส์หล่อเท่ผมบอกแล้วผมเรียนมาครับผมเรียนมา ไปแกหลักฟิสิกส์บอกเลยว่าเมื่อกี้เจ็ดสิบห้าองศาคำนวณไว้แล้วบอก มันเป็นแค่การแสดงไว้ทุกคน <laughs> โอเคตอนนี้เราก็มาดูพวกนี้กันนะครับปึ๊บมาแล้ว sus agree ยิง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 เออไม่เข้าวะเอ้ยอย่ายิงแรงดิเพื่อนนิดเดียวเองนิดเดียวเอ้ยแต่ยิงดีดีดี เอาดูกันดีกว่าว่าคนนี้ก็จะใช้กี่รอบกว่าจะเข้าหลุมนะครับ เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอเค เฮ้ยคนเมื่อกี้ฮึบเข้าหลุมแล้วตอนนี้เหลือแค่เอา ตอนนี้เหลือแค่อีกสองคนนะครับก็คืออิงกับเอ่อไม่ what อ๋อ เหลือสามคนดูเหมือนสามคนนี้น่าจะผ่านไปไม่ได้เฮ้เฮ้เฮ้พวกแกไม่ผ่านใช่ปะล่ะ ระหว่างนี้เราก็สามารถดูมาดู leaderboard ตรงนี้ได้นะครับใครใช้การตีในการเข้าหลุมน้อยก็จะอยู่ top ซึ่งสองตาแรกผมไม่ได้มาเล่นเว้ยผมก็จะโดนบวกไปก่อนเลยนะ ซึ่งเป็นอะไรที่แย่มากด่านที่ห้าเราสามารถยิงตรงๆได้ใช่ไหม ถ้างั้นเราต้องกะองศาให้ถูกต้อง ฮึบ เออ เออ God โอเคตอนนี้ผมก็ยังโหลอยู่ดีทุกคน คนอื่นคือ คือคือผมมันพลาดไปสองตาแรกอะเนาะมันก็ช่วยไม่ได้อันนี้เดี๋ยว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 เราไม่สามารถดูได้ว่าไอ้นั้นมันอยู่ไหนหรอ เอาจริงๆผมไม่เห็นหลุมเลยนะเราลองยิงไปตรงๆก่อนแล้วกัน ตรงกับผีมึงอะ <laughs> ไปเราก็ต้องไปตรงนู้น ใช่ครับเราไปตรงนี้เลยเวลี่กูสุดๆ โอเคเราต้องขึ้น วันนี้ผมจะผ่านไหมอ๋อมันอยู่บนเขาตรงนู้นใช่ไหมโอเคเราต้องยิงแบบใจเย็นอ่า เพราะกูยิงแรงไม่ก็ออกมายิงเบาอ่ายิงแรงโอเคต่อไปเราต้องห้ามยิงแรงมากเราต้องยิงหกสิบ เฮ้ยโอ้ กอด โอเคโอเคโอเคสวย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 รอบนี้ผมจะดิ่งตรงเลยดิ่งพระสุธาไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บถึงถึงยังไงก็ โอเค กว่าจะได้หนุ่ม เฮ้ยเกมนี้สนุกจริงทุกคนใครที่อยากเล่นอ่าตีกอล์ฟเพลินๆมาเล่นเกมนี้ได้นะแบบไม่อยากออกไปข้างนอกอะ <laughs> ก็มาตีกอล์ฟเกมนี้ได้สนุกมากสนุกมากคือเกมอ่า Golf with Your Friend เนี่ยมันต้องเสียเงินด้วยนะเกมนี้เล่นฟรีแล้วก็เหมือน Golf with Your Friend เป๊ะๆเลยครับเล่นกอล์ฟกับเพื่อนไปสนุกสนุกเนาะอืม ถือว่าเป็นเกมแนวผ่อนคลายสบายๆเลยผมชอบผมชอบผมชอบเกมแนวนี้อยู่ละอ่ะจริงๆผมเคยไปตีกอล์ฟอยู่ละ เออสวย มาครับคุณคอนคิงเรียบร้อยครับโอ้โหจังหวะนี้เขาออกไปเป็นที่เรียบร้อย สิบคะแนนเต็มครับฉันยังอยู่ที่โหลจุดไม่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 อ๋อเก้ามอนี่คืออันดับล่างกว่าผมอีกเหรอแสดงว่ามีสิบหกคนนะดิใช่ไหม อุ๊ ดูเหมือนว่าเราแค่ยิงตรงไปก็พอสินะ ไปเลยอึ๊บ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 โอ้ทีเดียวเข้าทีเดียวเข้า ทีเดียวเข้าเว้ยเฮ้เป็นไงเป็นไงทีเดียวเข้าครับ ผมบอกเลยว่าหลักฟิสิกส์ที่ผมเรียนมามันไม่สูญเปล่า เป็นไงซาชาโดทำเหมือนผมได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยเขาก็หนึ่งครั้งว่ะเฮ้ยก็ได้นี่ว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเออเออให้มันได้อย่างนี้เพื่อน very good เกมนี้มันจริงมันเล่นไปเพลินไปมากเลย เซอร์ เออโดนหนามอ๋อถ้าโดนหนามเราจะกลับมาจุดเริ่มต้นนะเท่าที่สังเกตเออเรียบร้อยกลับมาจุดเริ่มต้น เฮ้ยจ้ะแล้วก็ออกนอกกรอบไปอีกแล้วเอาจริงๆผมรู้สึกว่ามันก็เล่นยากนะสำหรับคนที่ไม่เก่งจริงๆมันก็ค่อนข้างยากเลยแหละ เซอร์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 ได้ได้ได้กับผีอะ
Here we go!
<laughs> ดูคนด้วย เด้งออกไปแล้วซ้ายขวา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 เรียบร้อยเข้าไหมเข้าไหมเออต้องอย่างนี้เพื่อนสวยสวย คนนี้เขายิงไปเจ็ดครั้งแล้วอ่ะยิงไปเยอะมากเพื่อน เออซ้ายขวาซ้ายขวาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเองทำอะไรเนี่ย คือแบบจะโชว์ step แบบซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาแบบเนี้ย <laughs> ตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่เจ็ดเหมือนเดิมแต่รอบนี้ผมยิงแค่ครั้งเดียวอะแต่แต้มผมก็ยังสามสิบหกถือว่าเยอะมากนะเทียบกับที่หนึ่งที่แต้มแค่สิบหก ไม่ไม่เพื่อนมันไม่ต้องดีดแรงขนาดนั้นก็ได้มั้งผมรู้สึกเนี่ยไอคนเนี้ยมันชอบดีดแรงดู
Here we go!
เดี๋ยวพี่ก็ ให้มันได้อย่างนี้จ่าสูตรเอ็กจะชอบได้ว่ะเพื่อนมันไม่ต้องแรงเว้ยมันแค่นี้เองขอแค่สิบยี่สิบก็บอก what the heck ขอเขาจะโชว์ท่าเท่เว้ยเขาจะแบบซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วเข้าไงเออมันเป็นท่าแบบ professional อะไหน <laughs> ท่า professional จัดๆ เฮ้ยเฮ้ยต้องโชว์แล้วจังหวะเนี้ยเออเออเห็นไหมเห็นไหมท่าเท่ดูท่าเท่แต่ก็ไปเข้าอยู่ดี very good โอเคตอนนี้ผมขึ้นมาอันดับที่หกแล้วถือว่าดีมากเราแตงเราแซงซัชชาโดเรียบร้อยโอเค ต่อไปครับด่านต่อไปอันนี้เราสามารถยิงข้ามไปเลยได้ไหมดูเหมือนว่าจะไม่ได้นะ เออเราต้องเล็งมุมที่แบบมันผ่านไปพอดีแบบนี้ อ่า ถือว่าสวยเริ่มมาได้สวย ต่อไปผมจะยิงกระทบอันนี้แล้วก็เข้าด้านหน้าไปปึ๊บอ่ะ กอดแล้วโดนตีอีกเออเออเอาเข้าไปเออให้มันได้อย่างนี้ให้มันได้อย่างนี้ ให้มันได้อย่างนี้สิจ้าหนุ่มโอเค เข้า เข้าเข้าออก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล็งตรงๆแล้วยิงเออกว่าจะเข้า โอเคตอนนี้เรามาด่านที่ สิบเอ็ดแล้วอันนี้ลองยิงแรงๆดูโอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยครั้งเดียวผ่านครั้งเดียวผ่านโอ้ย เฮ้ยผมต้องเข้าคนแรก เมื่อกี้ผมเข้าคนแรกหรือคนสอง ย้อนกลับ ให้ดูเหมือนว่าผมจะเข้าคนสองว่ะทุกคน แย่วะก็นึกว่าเข้าคนแรกอะเมื่อกี้มันท่าเท่มากเลยนะเว้ยเออ โอ้แย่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 โอซาโอซาคำนวณเลยเมื่อกี้คือหลักฟิสิกส์ขั้นสุดยอดเลย โอเคต่อไปด่านที่สิบสองเริ่มมาก็ยิงไปก่อนเลยละกันโอเคแล้วก็เด้งกลับแล้วก็เด้งไปแล้วก็เด้งกลับแฮ่ถือว่าโอเคถือว่าโอเคไม่ได้แย่ต่อไปเราต้องใช้เทคนิคเดจาวูซะซะเป็นไงเทคนิคเดจาวูทุกคน <laughs> What the fuck เทคนิค เฮ้ย ไม่เข้าอีก เฮ้ย เออ มันคือเทคนิคอะไรวะ เทคนิคเดจาวูเนี่ย เราสามารถไปซื้อร้านค้าได้ไหม เราสามารถไปหาร้านค้า ดูเหมือนว่าน่าจะไม่ได้นะ เราต้องเล่นให้จบ โอเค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  ตอนนี้ผมอยู่ที่หกนะ ผมพยายามจะไล่ตามที่ห้ากับที่สี่ให้ทัน ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่อ่าโฮสิบสองเนาะ เหลืออีกประมาณหกโฮเนาะ มาดูกันว่าผมจะสามารถเอาตามตรงเนี่ยผมอยากได้ที่หนึ่งนะ แต่ดูเหมือนที่หนึ่งมันจะไกลเกินเอื้อมไปหน่อย เอาสักที่สองแล้วกัน มาดูกันดีกว่าว่าผมจะสามารถขึ้นที่สองได้หรือเปล่า เชื่อไหมว่าถ้าอันแรกกับอันสองเนี่ยผมเข้าทันนะ ผมคิดว่าผมน่าจะได้ไปได้ไกลกว่านี้ <laughs> ต่อไปเรามาโฮที่สิบสามครับ โฮอันนี้ดูเหมือนว่าเราจะต้องไปตรงเนาะ ไปตรงเลยฮึบ โอเค จากนั้นเราก็จะมาเจอหลุมตรงนี้ อ่า เราก็ได้ยิงแบบนี้เพื่อให้เข้า อันนี้เป็นหลักที่ผมคิดว่าน่าจะใช้ได้ ใช้ได้ไหม ไม่ได้ very good สุดๆ so sad very sad very sad สุดๆ เรียกว่าหลักฟิสิกส์จะช่วยฉัน โอเค ต่อไปเรามาโฮที่สิบสี่ครับ อันนี้ผมลองไปด้านบนดูปึ๊บ โอเค อ๋อ แล้วมันจะมีสะพานอย่าตก อ๋อ very good ตอนนี้ผมตกสะพานมาแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะใช้ทางที่สอง ถึง ไอ้ดีเดียวอีก ให้คนแรกคนแรก ให้ผมคนแรก yes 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 ฉันคนแรก ฉันเข้าคนแรก เป็นไงฉันเข้าคนแรก เก่งไหมล่ะ ฉันเข้าคนแรกไม่อยากจะโม้ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าซัด แอนกรี โอเค ดูเหมือนว่าตอนนี้ผมจะสามารถขึ้นมาที่ห้าแล้วนะทุกคน ตอนนี้เราห่างกับที่เอ่อสี่อีกแปดคะแนนเว้ย โฮที่สิบห้าแล้วมันเป็นยังไงเอ่ยโฮนี้ ดูเหมือนว่าเราต้องเฉียงนิดนึงนะ เฉียงแบบนี้ อ่า ถือว่าไปได้สวย เปิดดี เปิดดี ถือว่าเปิดดีเลยแหละ เปิดดีเลยแหละ เปิดดีเลย เป็นไงทุกคน เปิดดี โอ้โห รอบนี้บอกเลยว่าของจริงไม่ต้องพูดมากมาถึงก็ยิงเข้าเลย very good สุดๆ โอเค เอาใหม่ปุ๊บ เริ่มมาจากตรงนี้นะ ไป โอ้โห God ดูเหมือนว่าตรงนี้เราต้องยิงแบบสุดชีวิต สุดชีวิต เออ สุดชีวิต เออ ใช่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  อย่างนี้ อย่างนี้ ถูกแล้ว ถูกแล้ว ไหลไป ไหลไป เข้า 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 เออ ที่หนึ่งอีกครั้งหนึ่งครับ หล่อเท่สุดๆ I love it dude I love it มาที่โฮสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน อย่างแรกเราต้องยิงลง โอ้ย ทำไมฉันไม่ลงหลุมกับเขาบ้าง ทำไมดูดทำไม โอเค ลงหลุม ว้าว เราเดินทางครับ ได้เวลาเดินทางอันกว้างไกลและยาวไกลสุดๆ ฮึบ ไงต่อ ถึงไหม ถึง เข้า เออ อ๋อ รอบนี้น่าจะเป็นด่านแบบ ใครสามารถลงหลุมได้ก็น่าจะชนะเลยอะไรแบบนี้นะ ถือว่าโอเค ถือว่าโอเค อืม ไอจาสูตร X ช่วยนายช่วยเดินเกมหน่อยเพื่อน กับไอ้แค่ยิงให้ลงหลุมเนี่ยมันไม่ได้ยากหรอกเชื่อผม มันไม่ได้ยากเลยไม่ใช่นิดเดียวพูดจริง <laughs> ด่านนี้น่าจะง่ายสุดตั้งแต่กูเล่นมาแล้วเนี่ย โอเค ตอนนี้เกมก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมได้ที่ห้าเนาะ ถือว่าโอเค ผมใช้การตีทั้งหมดไป เก้าสิบ ครั้งนะครับ รวมกับครั้งแรกกับครั้งที่สองที่ผมไม่มาด้วย ก็สำหรับวันนี้ก็จบกันแค่นี้สำหรับเกม เอ่อ เอ่อ อะไรวะ Super Golf นะครับ ก็ใครอยากเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเลยนะ เกมนี้สนุกมากเล่นเพลินๆลองมาเล่นกันได้นะครับ